สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูแจ็คนะคะ คุณครูแจ็คจะมาพาเด็กๆ ประดิษฐ์กล้องส่องทางไกล วันนี้คุณครูแจ็คจะมาแนะนำอุปกรณ์ให้เด็กๆ ได้ชมกันนะคะ 1. แกนกระดาษเช็ดชู่ 2 อัน 2. กระดาษสีหรือกระดาษเหลือใช้ที่เด็กๆมีที่บ้านเด็กๆนำมาใช้ได้นะคะ 3. กาว 4. กระดาษตัดเป็นเส้นๆ เพื่อนำมาตกแต่งให้สวยงาม เด็กๆมาดูคุณครูแจ็คทำได้เลยนะคะ เป็นยังไงคะ การประดิษฐ์กล้องส่องทางไกล อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมไปหัดทำนะคะ แล้วก็ถ่ายคลิปส่งมาให้คุณครูแจ็คได้ดูในห้องของตนเองด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ